วันนี้พี่โอพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านลับข้างตึกมหานคร ชื่อว่าร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอ เป็นร้านอาหารจีนสไตล์ไต้หวันที่มีเสน่ห์มากๆเลย ทุกโต๊ะจะมีผักดองกินฟรีไม่อั้น ผู้สูงอายุจะได้กวยหลิงเกาฟรีด้วย ชื่อร้านว่าร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอ แต่นอกจากน้ำเต้าหู้อร่อยๆแล้วยังมีเมนูอาหารอีกมากมายค่ะ ชาร้อนเสิร์ฟฟรีนะคะ วันนี้พี่โอสั่งข้าวหมูสามชั้น หมูสามชั้นชิ้นโตเนื้อนุ่มมาก ตามมาด้วยผัดหมี่เจใส่หมู หน้าตาดูธรรมดาแต่อร่อยสุดๆค่ะ ใครชอบกินน้ำซุปร้อนๆ พี่โอแนะนำให้สั่งน้ำซุปเสฉวน ราคาไม่ถึงร้อยแต่ใส่เครื่องมาให้เยอะมาก อีกหนึ่งเมนูที่ไม่อยากให้พลาดมาร้านนี้แล้วต้องกินค่ะ นั่นก็คือเสี่ยวหลงเปา เสิร์ฟมาพร้อมขิงและก็จิ๊กโฉ่ว จะมีผักรองไว้ ไส้เสี่ยวหลงเปามีให้เลือกหลายแบบนะคะ แต่วันนี้พี่โอสั่งเสี่ยวหลงเปาหมูค่ะ ขิงนี่ถูกใจพี่โอสุดๆ ใครชอบเสี่ยวหลงเปาต้องมาที่นี่เลยไม่แพงด้วย น้ำเต้าหู้แก้วใหญ่มาก ยี่สิบห้า บาทเองนะคะ เมนูนี้คือกล้วยหลิงเกาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำผึ้ง บางคนเรียกว่าเฉาก๊วยกระดองเต่า กินแล้วดีต่อสุขภาพ แต่รสชาติก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่น้ำเต้าหู้นี่ถูกใจมากๆ การมาที่ร้านก็ไม่ยากเลยนะคะ อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีลงทางออกสาม ถ้ามารถส่วนตัวมีที่จอดรถนิดหน่อยที่ซอยข้างร้าน มาสุขกับการกินกันที่ร้านน้ำเต้าหู้หย่งเหอ สวัสดีค่ะ